จะจบยังไงหนูไม่เข้าใจ หนูยืนฟังอยู่เนี่ยหนูไม่เข้าใจว่า คุยกันแล้วสรุปแล้วจะจบยังไงแก้ไขปัญหายังไงให้กับชาวบ้านที่อยู่บางใหญ่ น้ำจะได้ไม่ท่วมหนูต้องการตรงนี้ค่ะความชัดเจนตรงนี้อย่างเดียวคุยไปวนไปวนมาหนูไม่เข้าใจเลยอยากจะรู้ว่าจบยังไง จบยังไงอะไรยังไงฮะมายืนฟังครึ่งวันแล้วอยากจะรู้ ว่าจะแก้ปัญหาได้ไหมตรงนี้ถ้าแก้ไม่ได้ก็คือต้องจมกันต่อไป ต้องจมน้ำกันต่อไปเวลาฝนตก
ความอัดอั้นตันใจของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในโครงการบางใหญ่ซิตี้อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีที่ต้องการคำตอบในระหว่างการประชุมร่วมของทหารอำเภอที่ดินเทศบาลและตัวแทนบริษัทบิ๊กดีเวล็อปเมนต์จำกัดร่วมกับชาวบ้านในโครงการบางใหญ่ซิตี้ภายหลังจากชาวบ้านได้เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบางใหญ่ถึงปัญหาท่อระบายน้ำและบ่อบำบัดน้ำเสียของโครงการที่ไม่สามารถระบายน้ำได้หลังจากที่ฝนตกลงมาทุกครั้งจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังถนนบ้านเรือนในโครงการมาเป็นเวลากว่า 20 ปี ชาวบ้านระบุว่ามีนายทุนได้กลบบ่อบำบัดน้ำเสียทำให้ในเขตพื้นที่บางใหญ่ซิตี้ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมขังน้ำไม่ไหลเวียนชาวบ้านเดือดร้อนมาช้านานโดยก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่เรื่องกลับเงียบหายไป นายสมพิษคล้ายเผือกอดีตวิศวกรที่พักอาศัยอยู่ในโครงการบางใหญ่ซิตี้กล่าวว่าปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นยังไม่เห็นมีใครที่จะช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านได้
เดือดร้อนนี่เวลาฝนตกนะฝนตกเนี่ยครับ น้ำมันท่วมขึ้นมาอย่างน้อยๆถึง50 เซน50 เซนแล้วนี่กว่าน้ำจะยุบลงจะต้องไปอีกคืนหนึ่ง แล้วรถจะจอดหรือจะอะไรจะเข้ามาก็ลำบากเดินไม่ได้ต้องไปอ้อมไปเดินเลนกลางโน่น มันเป็นอย่างนี้มาเป็นปีๆแล้วหลายปีแล้ว แต่นี้เราจะไปร้องทุกข์กับใครก็ร้องไม่ได้ไม่มีใครไหนที่จะสามารถออกมารับผิดชอบ มีแต่ได้อย่างเดียวเอาอย่างเดียว ผลเสียมันก็ตามมาอย่างนี้
ชาวบ้านระบุว่าบริเวณที่เคยเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียได้ถูกนายทุนก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทับช่องทางระบายน้ำตั้งแต่ตึกธนาคารยาวไปจนถึงทางเข้าออกหมู่บ้านเป็นระยะทางประมาณ 200 เมตรโดยได้ทำท่อระบายน้ำขนาดเล็กไว้เท่านั้นจึงทำให้น้ำระบายไม่ทันเมื่อฝนตกลงมาหรือช่วงที่มีน้ำขึ้นน้ำลงทำให้เกิดน้ำท่วมขังและเอ่อล้นเข้าไปในหมู่บ้านชาวบางใหญ่ซิตี้ต่างได้รับความเดือดร้อนมานานนับ10 ปี
บางใหญ่แย่มากเลย
นางพักเจริญสุขโสพลเจ้าของร้านอาหารในบางใหญ่ซิตี้บอกว่าเพิ่งมาทราบเช่นกันว่าปัญหาที่น้ำท่วมขังเกิดจากบ่อบำบัดน้ำเสียถูกปิดและถูกนำสถานที่ไปใช้ในเชิงพาณิชย์แต่ยังมีการเก็บค่าบำบัดน้ำเสียอีกเดือนละ200
มาทุกปีฝนก็เยอะใช่ไหม
บาทจึงถือว่าไม่ยุติธรรม
ไงบ้าง
เดือดร้อนน้ำท่วมค่ะเพราะว่าฝนปั๊บตกปั๊บไม่ถึง15 นาทีก็ท่วมแล้วจ้ะ
ค่ะแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรคะ
ปัญหาคือว่ามันลำบากมากเลยเนี่ยขายอาหารตามสั่งสมัยมาก่อนนี้ขายอาหารตามสั่งเวลาท่วมปั๊บก็ต้องหยุดอ่ะ
น้ำสูงระดับไหนคะ
นะ โอ้บางทีก็ครึ่งข่าวนะคะครึ่งข่าว
ค่ะแล้วปัญหาที่เกิดทำไมน้ำถึงท่วมล่ะคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบสาเหตุนะเพิ่งมาทราบตอนที่มาประท้วงนี่เนี่ยถึงได้ว่าบำบัดน้ำเสียก็ปิด มีค่ะแต่มาเราไม่เห็นค่ะแต่ว่าแจ้งหมวยก็บอกมี แจ้งหมวยก็มาก่อนนะ แต่นี่เราไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยเพิ่งดูนี่เร็วๆนี้ว่าบำบัดน้ำเสียมันปิด
ค่ะแล้วตอนนี้ประชาชนเรียกร้องยังไงบ้างกับ
นะ บอกว่าขอให้ทำให้มันเปิดเลยเดี๋ยวน้ำเลยไม่ท่วม
ชาวบ้านย้ำว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องช่วยทวงคืนบ่อบำบัดน้ำเสียที่โครงการนำสถานที่ไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์กลับคืนมาให้ชาวบ้านโดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังที่ชาวบ้านต้องทนมากว่า 20 ปี
ยืนฟังครึ่งวันแล้วอยากจะรู้ ว่าจะแก้ปัญหาได้ไหม